งามไส้จริงๆคราวนี้เมื่อพนักงานบริษัท Tesla ในต่างประเทศนะครับผมได้ทำการดูดคลิปวิดีโอของผู้ใช้งานในรถยนต์ Tesla นะครับผมและนำไปส่งต่อแล้วก็มีการล้อเลียนกันอย่างสนุกสนานนะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้กันนะครับก็มีรายงานข่าวจากสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับผมว่าในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับผมได้ตรวจพบว่ามีพนักงานภายในของบริษัท Tesla นะครับได้ทำการดูดคลิปวิดีโอนะครับผมซึ่งกล้องเนี่ยเขาติดในรถยนต์ Tesla นะครับผมทำการดูดคลิปนะครับผมแล้วก็มีการส่งคลิปนะครับส่งต่อๆกันผ่านระบบแชทภายในองค์กรนะครับซึ่งในคลิปดังกล่าวนะผมมีมากมายหลายประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคลิปเรื่องการเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับผมหรือว่าเป็นคลิปที่เจ้าของรถนะครับผมทำเรื่องอาอาจจะมองดูน่าอายนะผมไม่ว่าจะเป็นพวกตดเรื่องแคะขี้มูกหรือว่ามีถึงกระทั่งว่าบางคนเนี่ยมีการเดินเปลือยกายรอบๆรถนะครับผมซึ่งพนักงาน Tesla เนี่ยเขาได้มีการดูดแล้วก็เซฟเนี่ยแล้วก็ส่งต่อกันทำเป็นเรื่องล้อเล่นนะฮะดูกันแบบว่าล้อเลียนกันอย่างสนุกสนานนะครับผมถึงขนาดว่าบางคนเนี่ยถึงขนาดว่ามีการอัดคลิปนะครับผมแล้วก็ตัดต่อทำเป็นมีมล้อเลียนคลิปวิดีโอจากต้นฉบับอีกด้วยนะครับซึ่งการกระทำของพนักงานเหล่านี้นะช่างแตกต่างจากนโยบายของบริษัท Tesla นะครับผมที่เขากล่าวว่าการดูดคลิปหรือว่าการดูกล้องจากบริษัทเนี่ยมันไม่มีทางที่จะเอามาเปิดเผยต่อสาธารณชนได้มันจะถูกเก็บข้อมูลเป็นความลับนะครับผมแล้วก็มันไม่สามารถที่จะระบุไปว่าเจ้าของคลิปนั่นคือใครหรือว่าไม่สามารถระบุตำแหน่งของรถได้นะครับผมแต่เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันช่างตรงกันข้ามนะครับผมมันไม่มีความเป็นส่วนตัวเลยนะครับผมมันไม่รู้ว่าพนักงาน Tesla กลุ่มนี้เขาสามารถเจาะแล้วก็เข้าไปในระบบความปลอดภัยของลูกค้าได้อย่างง่ายดายด้วยสาเหตุอะไรหรือว่าทำวิธีการอย่างไรนะครับโดยอดีตพนักงานของบริษัท Tesla นะผมเขาได้มาให้ข่าวว่าการเข้าถึงตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ของบริษัทเนี่ยหรือว่าการเข้าไปถึงข้อมูลคนใช้งานระบุตำแหน่งของรถยนต์หรือว่าบ่งบอกว่าใครเป็นเจ้าของรถเนี่ยสามารถทำได้อย่างง่ายดายนะผมระบบไม่ได้มีความ Security แบบปลอดภัยแบบอย่างที่อีลอน มัสก์หรือว่าเจ้าหน้าที่เขาได้กล่าวไว้นะซึ่งณตอนนี้นะผมทางอีลอน มัสก์นะผมผู้ก่อตั้ง Tesla แล้วก็เจ้าหน้าที่นะฮะทางบริษัทเนี่ยยังไม่มีการออกมาแถลงการแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้แต่อย่างใดนะครับผมเราก็ต้องรอดูข่าวกันก่อนนะครับผมว่าจะเป็นข่าวที่มันมีมูลมาหรือว่ามันมีความเป็นจริงยังไงบ้างฮะเราต้องรอฟังข่าวทั้งสองฝ่ายนะครับผมซึ่งตอนนั้นแหละเราจะได้ทราบความจริงนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วก็มันมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้งานรถยนต์ Tesla อย่างเราเราหรือเปล่านะครับผมหรือว่าถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ